นี่ค่ะวันนี้เรามางานไฟนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเปลี่ยนหลอดไฟจาก1หลอดดวงนะคะเป็น2ดวง แล้วก็ ตั้งเบรกเกอร์ แล้วก็ตั้งสวิตช์เต้าไฟแบบเป็น สวิตช์เต้าล็อกแบบกันน้ำนะคะเป็นกล่องบล็อกกันน้ำตรงนี้ นี่เราก็แก้ ลายไฟข้างในนะคะอีกที แล้วก็เดี๋ยวจะเดินท่อร้อย ไปหาตู้เมนเบรกเกอร์ นี่นะคะ ก็ใช้กระดูกงูข้ามผ่าน อันนี้เดี๋ยว ตู้คอนซูเมอร์ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเหลือต่อเมนไฟชั้น 2ชั้น3
สายออกปุ๊บเดี๋ยว
ค่ะ
ตีตามตรงเลยเดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นงานไฟ3ชั้นนะคะ เป็น ร้านอาคารพาณิชย์ ค่ะ ส่วนหลอดไฟตรงนี้เราจะใช้ทั้งหมด6ดวงนะคะ2หลอดจะใช้ต่อ1สวิตช์เปิดปิดคู่กันนะคะ เดี๋ยวจะมีส่วนของ ด้านบนนะคะเราจะไปตั้งบล็อก แยกเมนไฟไป เครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำนะคะ จะแยกบล็อกไฟตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินท่อไฟไปลง กาวหลังบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเจาะแท่งกาวลงไปที่ดินให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มเจาะหาดินหากาว
ก็จะ ขันกาวแล้วฮะ
ขันกาวเข้ากับตัวแท่ง
ใช่
กาวลงดินเรียบร้อยแล้วค่ะ กับสวิตช์ไฟด้านนอกนะคะ สวิตช์ไฟเราก็เอามาต่อกันด้านบน แยกออกไปแต่ละห้องนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นไฟของชั้น3บันได ดวงนี้ ค่ะวันนี้งานติดตั้งเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าภายในอาคารของเราก็ ใช้เวลาติดตั้งไปทั้งสิ้น 5 วันนะคะ ใช้เวลาเยอะเหมือนกัน5 วันนี้คือประกอบไปด้วยชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 นะคะ ที่นี่เป็นอาคารพาณิชย์ เราใช้เวลาในการติดตั้ง พอนานพอสมควรนะคะ ก็มีทีมงานติดกัน 3 ถึง 5 คน แต่หลักๆก็คือช่างนอนน้อยเป็นคน ทำระบบไฟให้นะคะ จะเป็นตัวเบรกเกอร์ตู้คอนซูมเมอร์นะคะ อันนี้จะเป็นตัวตู้คอนซูมเมอร์นะคะ ที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าตัวใหม่ เดี๋ยวเราจะไปแปะสติกเกอร์กันนะคะว่า เบอร์ 1คืออะไรเบอร์ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนนี้เราก็ติด สติกเกอร์แล้วนะคะ แยกเป็น ปลั๊กไฟแสงสว่างชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ